ซึบ แดดจ้า สวัสดีครับ Outory ออกจากบ้าน วันนี้เราจะมาเดิน เล่นกันนะครับผม เดินชมนกชมไม้หน่อย ที่นี่แถว สวนเบญจกิติ มาเดินบริเวณโดยรอบก่อนนะครับ ก็ ไม่เคยเดินตรงนี้เลย เดี๋ยวว่าจะเดินซะหน่อย ไปดีกว่า เราจะเจออะไรบ้างครับ ไปครับ ลุยครับ ไป
สถานีต่อไป ออกจากบ้าน
โอ้ นี่ก็วิวดีเหมือนกันเนี่ย วิวดีใช้ได้ ว้า ฝุ่นยับ ฝุ่นเยอะจัด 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 นี่ฟ้าดีนะเนี่ยมาเล่นไป ฟ้าดี ฟ้าดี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  ฟ้ายังฟ้าอยู่ ที่ตรงนี้น่าจะเหมาะสำหรับ พาสัตว์เลี้ยงมาด้วยนะ Dog park dog park ป้ายก็บอกมี สุนัขป่วยห้ามเข้านะครับ ขอห้ามครับ ต้อง เป็นวัยที่ เชื่อฟังนิดนึง ครับเนี่ย เดินดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กเต็มไปหมด น่ารัก เจออะไรวะเนี่ย ไกลไปหน่อย <coughs> ไกลไปเยอะ มีกรึบ อุ้ยมีหลากสีมากเลยอ่ะ ดูดิมองจากทางนี้ก็สวย เห็นไหมมีความสวยของมันหมดเลยดูดิวันนี้ฟ้าดีดี ไม่เหมือนฟ้าเมื่อวาน ฟ้าเมื่อวานแม่งเละเทะตุ้มเป๊ะ สวิงลิงโก้ วางเฟรมก่อนแล้วกัน ยังไม่กดถ่าย มันสวยแหละแต่พอมาวางเฟรมในแบบที่ เราอยากวางแม่งไม่ได้ ลองนี้สิ ไอ้ยะ ไอ้ยะชิชะเฮ้ย วิ่งเหงื่อออกแล้วเนี่ย เดินกี่ก้าวเองเหงื่อออกแล้ว โอ้ ต้นนี้สวยจังเลยถูกจริต ถูกจริตจัด ถูกจริตจัดเลย ความเป็นโค้งพอดีนะ ความเป็นโค้งมนพอดีก็เลยแบบดูดีดูดี นะ สวยนะ เฟียวอ่ะ โอ้นี่เราก็เดินสุดเหมือนกันเนี่ย ไม่เคยเดินมาถึงนี่แต่ก่อนเลย ว่ะเฟี้ยวดีว่ะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เดินไปดูเดี๋ยวชาวบ้านเขาทำอะไรกันบ้างดีกว่า โอ้มีกายกรรมว่ะ ต่อเดือ คนกำลังสนุกสนานในการออกกำลังกายครับ อียะ เกิน นี่ไงฟ้าประทานมาเนี่ย ปะ หลังจากตอนนั้น ไม่ค่อยมีคนละเราเดินไปอีกทางหนึ่งดีกว่า ซึ่งเป็นทางที่ เด็กกำลังเล่นสนุกๆเลยตรงนั้น เด็กกำลังซนเลย โอ้ ส่วนนั้นก็ดีอย่างนี้นี่เองนะ มากมายหลายตาเว้ย จะบุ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  อืม
เขาชอบมาวิ่งที่นี่
อืม วัวของเยอะวัวของเยอะ เราเข้าใจแล้ว สวยสวย อิตา เราเห็นอะไรแวบๆ เราเห็นอะไรแวบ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  ถอยหลังมาหน่อย ถอยหลังมาอีก ถอยหลังมาอีก เราเห็นอะไรบางอย่าง ได้ปะวะ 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 สนุกอยู่คนเดียว ชู โอ้ บ๊ายบาย
来，穿着这个东西，穿着这个衣服骑车呀。来，来拍骑车，快点！
来来来，就骑出去。
拍骑车。
โอ้ ดี
没有人，没有人接你。
โอ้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  ไม่ว่าอะไรไม่รู้แต่รู้ว่า ระมัดระวังด้วยนะ
应该在这个，
รู้ได้ไงอ่ะมโนเอา อุ้ย ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่นะ ไปมาเรามาเดินสวนเด็กเล่นซะละ เชดโด อู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
Et la fille, elle est sortie au milieu.
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Non, mais plus on avance, plus on va être touché avec les voitures, c'est vrai.
ตรงไหนก็ดีไปหมด เออว่ะติดใจว่ะ ทีหลังมาโซนนี้เดี๋ยวโอ้ยตรงนี้ก็มี เลือกไม่ถูกจะไปตรงไหนดีนะ
สวัสดีครับ
มาไม้อยู่ไหนอะคะแม่
ที่นี่สนามเด็กเล่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะแถวบ้าน ว่าทรายดู โซนนี้เนี่ย คนก็เยอะใช่ย่อยเนี่ยตรงนี้ วิ่ง ไปดีกว่า มีความวุ่นวายกับเด็กละ ปวดหัวตาย ลองเดินไปหามุมอะไรสวยๆดีกว่า แต่ตอนเนี้ยอยากเข้าห้องน้ำมากเลยเนี่ยห้องน้ำอยู่ไหนเนาะ หาห้องน้ำก่อน เดี๋ยวจะปวดกลางทาง สวนกว้างเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่มีแค่ตรงนั้นตรงเดียวนะ มีหลายโซนมากเลยนะ โอ้ย โอ้เออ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  เชื่อ ซิลเอเฉย
ลูกหลานผมเหมือนกัน
ซีลูเอเฉยเลยอ่ะ ดึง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  ดอกบัวพรุ่งนี้สวยจังเลย เออ ปลูกเก่งมากนะ โอ้ หาครัว โอ้ว่าอยู่ทำไมมันนี่วะ เสียบไม่แน่นอีกอะ จริงๆเลยเอ้ยคุณสมเราเนี่ย เกิดเหตุสุดวิสัยนิดหน่อย ปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำอีกแล้ว อะไรวะ เมื่อกี้เพิ่งเข้าไป ปวดอีกแล้ว โอ้ หาครัวเอ้ย เออเนี่ยแสงกำลังสวยเลยเนี่ยปวดอีกแล้วเนี่ย หาขวดจริงๆ เก็บแสงซะหน่อย ก่อนจากไปด้วยวิวแบบนี้ครับ โอ้ไม่ไหวแล้วพอแล้ว โอ้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม โอ้ แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย